สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่พลพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ มาออกพื้นที่ข้างนอกนะครับจ่าเอ็ม กับจ่าโก้นะครับ เราก็ได้เช็คอินแล้วนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวเรามากินข้าวนะครับ เข้าเซเว่นกัน หาของกินนะครับ หาของกิน วันนี้มารายการสี่วันนะครับ สามวัน จ่าโก้ได้อะไรครับ
พะแนงหมู
ได้อะไรกินครับ
พะแนงหมูครับพะแนงหมู
อ๋อ เอาไม่เอา เอาอีก เอาอีก เอาให้มันอิ่มๆได้
แล้วมันกินอะไรวะเนี่ย
ผมเอาข้าวผัดไปแล้วเมื่อกี้ กะเพราไข่ดาว ก็เดี๋ยวเราหา อาหารไปกินนะครับ เพราะว่าเป็นข้าว ข้าวเที่ยงข้าวเช้าก็ว่าได้นะครับ จ่าโก้โอ้ชุดจิ๋วมากครับจ่าโก้ <laughs>
อะไร
เอายังอีก เว็บเลยครับ เอายัง ไข่บ่ไข่ต้มบ่ไข่ลวกบ่เนี่ย น้องแม่น ของกินเพียบเลยนะครับ ไม่รู้จะเอาอะไร เอายังอีกปะ
เกี๊ยวเกี๊ยว
มาไหมพี่โอเค เอาเลยครับ เดี๋ยวน้องจัดให้ คนละอัน
อะไร
หมูไก่แบบแซ่บ
ไม่เชื่อ
อ่าลองดูพี่ นี่นะครับ รวมไหมครับ ขนมมะขนมมะ ขนมปัง เดี๋ยวมือแรงอีกกินเขามือแรงอีกกินเขาก็ได้ ห้องทองกันเดี๋ยวพาผัวบัวพาไปเลี้ยง เท่าแก่น้อยไป
เกี๊ยวน้อย
ตาโก้ได้เท่าแก่น้อยนะครับ
โฆษณาอีกไปติดโฆษณาอีกเลย
ครับ โอ้ล้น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  น้ำมีแล้วน้ำเอาในโรงแรม ยังอีกปะ ยังยังมันก็ได้ กินแบนหรือเปล่าเมื่อเช้ากินแบนไปแล้ว สกอตสกอตไม่ใช่แบน เพิ่ง พี่โก้ครับ
ยังไม่ได้อะไรเลยครับ
โหไม่ได้อะไรเต็มแล้วเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก อะไรไปกบเคี้ยวเล่นไหมในห้องไหม
มี
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็เก็บบรรยากาศ ชิลๆนะครับหลังเลิกงานนะครับมาให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับตอนนี้ออกพื้นที่ที่พลพิสัยนะครับ จังหวัดหนองคาย สามวันนะครับจันทร์อังคารพุธสามวันจันทร์อังคารพุธแนวชาร์จได้แล้วได้แล้ว น่าจะครบแล้วเนาะไป โอเคนะครับครบแล้วจักบาทครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ผสมอันด้วยไหมคะ
มีโกมีบอยโกไม่มีครับ
เบิดหรือเปล่าครับนี่
หมดแล้วค่ะ โอ้ยยังค่ะเหลือปังปิ้ง
ปังปิ้ง
เหลือยัง
ปังปิ้ง
ขนมปังอ๋อ
ปังทอนเจ็ดร้อยยี่สิบ
ครับ
รอได้ครับ ไม่เป็นไรครับ รอนานก็ได้
นี
เย็น
่ เหลือขนมปังนะครับเหลือขนมปัง โอ้ใหญ่ครับเนาะเซเว่นสร้างใหม่ครับเซเว่นเนี้ย ใหญ่มากๆใครที่ผ่านไปผ่านมาเนาะแวะมาเที่ยวได้เด้อโพนพิสัย ตรงข้ามจะเป็นโรงแรมบุญทวีนะครับ ตรงนั้นก็เคยไปพักแล้วนะครับแต่วันนี้นายก็เปลี่ยนที่พักมาเป็น ริมฝั่งโขงนะครับโรงแรมริมฝั่งโขง ใหญ่หรือวะเซเว่น สร้างใหม่นะครับตรงนี้เพิ่งเสร็จร้อนๆสดๆร้อนๆเลย เหลือนมปัง น่าจะเสร็จใกล้เสร็จแล้วนะน่าจะเสร็จแล้วกำลังราดกำลังราด
แม่นบ่
ดูบรรยากาศพนักงานเซเว่นนะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะอาเสนอ
ไปเรากลับห้องกัน สุดชิวมากครับวันนี้ชุดจ่าโก้ เกือบแตะนะครับ นอกเวลาราชการแล้วครับไม่เป็นไรนะครับ โอ้ได้อย่างเนี้ยนะเต็มได้ปะ น้ำเก๊กฮวยเขาบ่ท่านขายไม่ได้กินเลย นี่นะครับที่พักนะครับโรงแรมริมฝั่งโขงนะครับ คืนละสี่ถึงห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องแป๊บหนึ่งครับบรรยากาศห้องจะเป็นยังไง จะให้ดูคร่าวๆนะครับ สองศูนย์หกได้ สองศูนย์หกนะครับ หมายเลขห้องไปซื้อเลขอะไรเด้อ โอ้ลืมดูถุงเท้า นี่นะครับบรรยากาศที่ห้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่พัก ที่พักวันนี้ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ